สวัสดีค่ะ นี่เป็นผลงานสักสกินเฮดนะคะ ก็อันนี้เราสร้างโครงสกินเฮดนะคะ ตามที่ลูกค้าอยากได้เนาะ จะมีแบบประมาณนี้นะคะ เพื่อปิดนะคะ รอยตรงหนังศีรษะที่ขาวนะคะ ก็คือวันนี้เก็บใหม่หมดตรงนี้เลยนะคะ จนถึงด้านหลังนิดหน่อยนะคะ ไม่มากเท่าไหร่ ก็เนี่ยค่ะทำขอบเก็บขอบนะคะ ออกแบบให้ก่อนค่ะ ตามใจลูกค้าชอบนะคะ แล้วก็จนกว่าจะลูกค้าพอใจ ช่างเจี๊ยบก็จะทายาชาให้นะคะ ยาชาทานานถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสักประมาณอย่าง ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงค่ะนะคะ สักสกินเฮดใช้เวลานานนิดนึง ก็เนี่ยค่ะ ออกมาดูแบบว่าดูหนังศีรษะที่เห็นขาวตรงนี้ค่ะ สองช่วงตรงสามเหลี่ยมด้านหน้าแล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ หายไปทำให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่างเจี๊ยบก็ขอเก็บภาพรีวิวจากลูกค้าเป็นแบบว่าให้เห็นแค่ด้านบนศีรษะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ